ชุดงานโชว์ของลูกค้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเมย์จะส่งทางไปรษณีย์ให้เลยนะคะ เพราะว่านี้เมย์ทำล่าช้ากว่ากำหนดนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเมย์ก็รับผิดชอบส่วนนี้ไปเนาะ อันนี้ก็ข้ามเลี้ยวยังไม่ส่งอันนี้ขอเป็นพรุ่งนี้นะคะทุกคนไปแล้วค่ะ ชุดงานโชว์ หมวก เอี้ยม นะคะ แกะแกะนางออกจากตัวมาเรียบร้อยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนมากๆค่ะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนาะ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชุดโชว์ นะคะ อุ๊ย หมวก อยู่ตรงนู้นนะคะ เมย์ก็จะ เดินไปหยิบนางมาตอนจบก็แล้วกันนะคะ ชุดนี้มันก็จะมีประกอบด้วยหมวกนะคะ แล้วก็ ผ้าเอี้ยมนะคะ เอี้ยมที่คาดเอวตรงนี้นะคะ แต่วันนี้เมย์จะ นั่งอยู่กับเมย์ตรงนี้แล้วนี่นะคะ นี่เป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้ากระเป๋าที่ปกที่ที่ตรงอกเสื้อนะคะ นี่ก็จะเป็นขอบกระโปรงนะคะ ตรงนี้ใส่เคมีนะคะ ด้านหลังนะพี่น้องจะให้เห็นใกล้ๆเนาะ นะ นี่นะคะ ด้านหลัง ทำไมมันมืดๆมันไม่ชัดเลยนี่นะ นี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสายยางยืดนะคะตรงนี้ เนื่องจากว่าเจ้าของเขา จะเอว ใหญ่นิดหนึ่งนะคะมันก็ใส่ยางยืดเผื่อไว้ให้เขาขยายได้อีกนะคะ ด้านตรงนี้ก็เป็นเอี้ยมเหมือนเอี้ยมทั่วๆไปนะคะ ข้างในก็ใส่เสื้อยืดสีขาวนะคะ ไว้สำหรับ ใส่แสดงใส่โชว์นั่นเองนะคะนั่นก็เป็น ขอบที่ปลายแขนนะคะ ที่เราไปเสียบไว้ที่หัวแขนนะคะให้รู้ว่ามันเออต้องใส่ ไม่ใช่ใส่ตามหัวแขนนะคะ คือใส่ไว้ที่ ขอบแขนนะคะ ขอบแขนตรงนี้นะคะ นี่ข้างหลังนางก็จะสวยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเมย์จะหักกล้องลงให้เห็นนี่นะคะ ก็จะเป็นย้วยแบบนี้นะคะ ก็คือย้วยวงกลมเนาะ ย้วยวงกลมที่เมย์ทำวันนั้นนะคะ ทุกคน ประมาณนี้นะคะ ใส่ซิปข้างตรงนี้ โอ้ยังไม่ได้ติดตะขอ ซิปข้างเพื่อให้เปิดได้เนาะ จริงไม่ต้องใส่ซิปก็น่าจะใส่ได้อยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็น ยางยืดเนาะ อันนี้เมย์ใส่ซิป ให้ใส่ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนปกเสื้อนะคะ ก็จะเป็นปกเล็กๆแบบนี้นะคะ เออ นะ ถ้าตรงนี้เดี๋ยวเมย์จะเดินไปหยิบหมวกมานะคะพี่น้อง นี่นะคะก็เป็นหมวก เดี๋ยวก็จะทำดอกไม้ใส่ประมาณนี้นะคะ หนึ่งสองสามกีบสี่ห้าหกแล้วแต่จะใส่นะคะ อันนี้ยึดเอาไว้เพื่อไม่ให้มันไม่งั้นมันก็จะ เป็นดอกไม้เหี่ยวๆนะคะเมย์ก็เอาไว้อย่างนี้นะคะ ก็เป็นหมวกที่ใส่กับชุดนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเอี้ยม โอ้ลืมหยิบมาพร้อมกันนะคะพี่น้อง เอี้ยม อยู่ตรงนี้นี่เองนะพี่น้อง นี่นะคะ เดี๋ยวมีการ คาดไว้ที่ตัวกระโปรงนะคะอันนี้ แต่ดูตอนนี้ที่ยังไม่ใส่เอี้ยมนะคะมันก็เหมือนชุดธรรมดานะคะ แต่ถ้าใส่เอี้ยมเข้าไปปุ๊บก็เป็นชุดแสดงทันทีเลยนะพี่น้องนะเดี๋ยวไปใส่เอี้ยมกัน ใส่ประมาณนี้นะคะ คำหาเอวหน่อย นี่เมื่อกี้เมย์ถ่ายไปแล้วไม่รู้มันเข้าระบบให้ไหม ตัวนี้เมย์ก็แมทมาเป็นแบบนี้นะคะ หรือไม่ก็ใช้สีชมพูว่าสีชมพูเมย์ว่ามันแรงไปเนาะ แรงในที่นี้หมายความว่า จี๊ดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะจี๊ดเกินไปเนาะ จี๊ดเกินไปก็จะเป็นลำโบงนั่นเองนะคะพี่น้องนะอันนี้เมย์แมทของเมย์มาแล้วสีฟ้ากับลายจุด ลายจุดสีนี้นะคะเอาสีฟ้ามาเดินริมแบบนี้นะคะ ตกแต่งตามที่บอกว่าระบายอะไรต่างๆเนาะ ตัวนี้ ฉีกแนวมากนะคะ ตัวนี้ ใจตัวเองอยากจะคลิกด้วยสีนี้นะคะแต่ว่า ก็ให้เขาเลือกเอา แล้วก็ผ้าตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะสีเขียวดูนะ สวยไหม เข้ากันไหม แดงแล้วก็เขียวอ่อนพอได้อยู่นะอาจจะวิ่งไปอีกทางหนึ่งก็ได้นะคะอันนี้เรา แมทให้ลูกค้า ดูลูกค้าเป็นคนซื้อผ้ามาเองนะคะเมย์ไม่ได้ซื้อเนาะแต่มันเนื่องจากว่ามีผ้าเยอะมากก็แมทให้เห็นคร่าวๆนะคะว่าเราจะเอาอันไหนไปแมทอันไหนเนื่องจากเขาไม่ได้มาที่ร้านนะคะ อ่านี่สีฟ้า แมทกับตัวนี้เฮ้ยว่าอันนี้ได้นะสำหรับเมย์ แต่สี สีเหลืองก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นสีเหลือง เดี๋ยวเราลองแมทสีเหลือง อืมเมย์ว่ามันกลมกลืนกันเกินไปเนาะกลมกลืนเกินไปไม่เอาแค่นี้ก่อนนะคะอันนี้เมย์ได้ทำการแมทให้ลูกค้าดูแล้วนะคะสามชุดดูซิว่าเขาจะ โอเคไหมนะคะถ้าไม่โอเคก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ทีเขาก็จะเข้ามาดูด้วยตัวเอง เนาะเพราะเขาดู ดูทั้งสนามของตัวเองและดูสนามของคนอื่นด้วยเขาจะเห็นภาพกว้างกว่าเมย์นะคะเมย์ดูแต่อยู่ในร้านเท่านั้นเองแล้วก็ก็ อาศัย คุ้นเคยกับแมทสีเหมือนกันแต่ของเมย์เนี่ยแมท ทั่วๆไปของเขานี่แมทงานโชว์โดยเฉพาะเขาก็จะมีความเชี่ยวชาญกว่านั่นเองนะคะ ไปแล้ว เราก็ก้มหน้าก้มตานะคะคุยแบบ <laughs> กล้องก็วางอยู่ไกลไกลๆนะคะพี่น้องไปละเดี๋ยวเราก็ ไปทำงานต่อแล้วนะคะอันนี้เป็นการทำ โชว์เอ่อชุดชุดเอาเอาชุดที่ทำเสร็จแล้วมาโชว์แล้วก็แมทชุดใหม่ให้ดูนะคะว่าสีอะไรจะแต่งกับสีอะไรอันนี้เป็นประเภทงานโชว์นะคะ ส่วนงาน ของลูกค้าคุณที่เข้ามาก่อนหน้านี้นะคะ ก็เมย์ก็บอกลูกค้าว่าเมย์จะลงวันนี้ยังไม่ได้ลงเลยนะคะ จะทำยากนิดนึงเนาะอาจจะอาศัยความละเอียดปราณีตหน่อยนึงก็จะล่าช้านิดนึงนะคะ พี่น้องจะรอสักนิดนึงนะคะ อันนี้เมย์จะไลฟ์สดเมย์ก็ยังไลฟ์ไม่ได้นะเมย์กลัวลูกค้ามาเจอเมย์ แดงปรี๊ดอยู่จริงๆเมย์ทำอย่างเงี้ยนานกว่าที่เมย์ไลฟ์สดนะถ้าเมย์ไลฟ์สดเมย์น่าจะเสร็จไปตั้งนานแล้วเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากช่องนี้เมชามอนรัตน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้เมย์ด้วยนะคะ เพื่อที่ เวลาเมย์ลงคลิปใหม่ๆ พี่น้องจะได้เห็นเมย์ด้วยนะคะ ไปปรากฏบนหน้าจอของพวกท่านนะคะ ก็ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะสำหรับคนทำเสื้อผ้านะคะ ไปแล้วขอบพระคุณมากๆจาก I love you everyone.